วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมรถล็อตใหญ่ใหญ่แค่ไหนเนี่ยเอาเป็นว่าตั้งแต่ผมทำงานมานะยังไม่เคยเจอแบบส่งมาทำพร้อมๆกันเยอะๆแบบนี้มาก่อนเลย คันนี้นะครับส่งมาทำทั้งหมด14 คัน 14 คันครับฟังไม่ผิดครับ14 คันแล้วเขาให้เวลาเราทำเนี่ย 2-3 วันเท่านั้นเองเนื่องจากว่าเขาจะต้องเอาไปวิ่งรถในบริษัทนะฮะก็คือจะต้องทำช่วงล่างเสร็จแล้วไปติดตู้ทึบกูตะแกรงเหล็กข้างในเนี่ยนะฮะให้เสร็จทั้งหมดเนี่ยภายใน 3 วันแล้วช่วงล่างเนี่ยเป็นช่วงล่าง 5 ตันทั้งหมดเลยทั้ง 14 คันจะสวยจะเฟี้ยวแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ ช่วงล่างนะครับช่วงล่างคันนี้เนี่ยเป็นช่วงล่าง 5 ตันอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะช่วงล่าง 5 ตันเนี่ยก็คือจะเป็นแหนบหนาทั้งหมดเนี่ย16 มิลนะครับฝั่งละ 5 แผ่นแหนบก่ออีกข้างละ 1 แผ่นพร้อมกับตัวเขาเรียกว่าเป็นตรงเตงบูทเหล็กตัวนี้เนี่ยก็จะมีโช้คไปให้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นโช้คน้ำมันแกนใหญ่นะครับทั้งหมด 4 ต้นโอเคแล้วเราก็ติดสกีให้ด้วยสกีนี้ก็สำคัญเหมือนกันเอาไว้ยางตรงยางแตกอะไรก็สายไปก่อนได้เพลาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วฮะเป็นตัวมาตรฐานของเราเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นเพลาไฮโปรมี ABS ตรงรุ่นมีเบรกมือแล้วก็มีเขาเรียกว่าลูกปืนใหญ่ลูกปืนใหญ่ทั้งหมดทั้ง4ตับที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับเราใช้ของตัว6ล้อมาเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับใช้กันยาวๆหายห่วงส่วนต่อไปเนี่ยเวลาเขาทำช่วงล่างเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเขาไปทำตู้ทึบตู้ทึบเนี่ยฮะจะมีความสูงเขาเรียกว่า2 เมตร 10วัดจากพื้นกระบะขึ้นไปเนี่ยถึงข้างบนเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นกู่ตะแกรงเพราะว่าเวลาเขาเรียกว่าขนของเข้าไปข้างในครับก็จะมีการผูกเชือกมีมัดมีล้างกันของเนี่ยมันหล่นเขาก็เลยเลือกเป็นตัวกู่ตะแกรงเหล็กตัวนี้เนี่ยก็สั่งกับทางโปรได้ครับทางโปรเนี่ยมีจัดการให้ทั้งหมดก็คือไม่ว่าจะเป็นกู่ตะแกรงเหล็กกู่ไม้บอกเราได้หมดเดี๋ยวเราจัดการให้